สวยหรือยังเดินมาด้วยเดินมา แล้วก็สวัสดีสวยๆ ยิ้มสวยด้วย ยิ้มในกล้องสวยๆ
จ้า
ยิ้มสวยยังไงคะ
เราลิ้นสวยจ้า
จ้า ยิ้มไม่ใช่ ยิ้มยังไง อืมเก่งมากตาหวานด้วย ทำเป็นร้องไห้ ร้องไห้ไม่ใช่กรี๊ด ร้องไห้ ร้องไห้ยังไง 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 หัวเราะ หัวเราะ ร้องไห้ กรี๊ด ร้องไห้ เออร้องไห้อย่างนั้น ทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้า ตาหวาน ยิ้มสวย
จ้า
ยิ้มสวย
จ้า
ยิ้มสวยหรือยัง
สวยเหรอ
ใช่ค่ะ ยิ้มสวยค่ะ
เอามีต้มต้นแม่ท่าน
บ๊ายบาย
ง่าบาย
บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายด้วย
ไป
บ๊ายบายยังไงคะ
ไปน้องพันไปด่วนไป
บ๊ายบาย
เที่ยว เบ๊ อะไร